ขอบัพติศมาพระเยซูแค่นั้นศาสนาคริสต์แค่นั้น ไอ้นี่ พระเยซูรู้จักบิดาของศาสนาคริสต์ไหมรู้จักมารดาไหม ไม่รู้จัก งงนั่นแหละ บิดามารดากับศาสนาคริสต์อะ บาบาบาไม่รอ
เอามานี่
20 100 เท่าไหร่ ทำไงก่อน พ่อ ผมมีของขวัญจะให้พ่อ
จังเลย
มีของขวัญจะให้พ่อ เปิดสิ เรามีของขวัญจะให้พ่อ
อีกแล้วเหรอ
พ่อมีของขวัญจะให้พ่อ เปิดสิ นี่อยู่ในกล่องเท้า เปิด ของขวัญ
บ็อกเซอร์
โอ้โห พระเจ้า รอ รอ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ พ่อไปไหน ไปด้วย เออ ไปด้วย ว้า เหยียบเท้าทำไมอะ พ่อไปด้วย พ่อไปตักพ่อหนูก็ไปด้วย
รีบไปโรงเรียนดิ
เออใช่
รีบร้อน รีบไปเรียน
เรือ รักนะเจ๊เจ๊พ่อเขาบอกให้ติดโบไปจนกว่า 13 ตุลา พอได้ เขาจะพระราชา นิทาน แสงเพียงลาย แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงเล็กๆแค่ เขา
เอาละครับผมก็ต้องเรียกแมวกวักทองคำออกมาแล้วนะฮะซึ่งเป็นตัวที่คอยยิงเจ้าแซลลี่ออกมานะครับ เขาไม่ได้ช่วยนะครับเขาทำลายครับผม เป็นผู้ผลิตแซลลี่แล้วก็กลับไปนะครับ เปรียบเสมือนบูมเมอแรงออกจากท้องแล้วก็กลับไปนะครับ โอเคครับเคียวนัทได้ เหรียญ 6,900 นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่มีใครดูนะฮะก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรเราเล่นไปเรื่อยๆ
แต่ว่าราชาของฉัน
มาชวนคนกันนะครับ นี่นะฮะ เจอกับตัวเป็ดนะครับ ซึ่งไอตัวที่ผมใช้อยู่นี้มันน่าจะแรงกว่ามากเลยนะฮะตีทีเดียวก็สามารถยกเงินได้เลยทีเดียวนะฮะ
ของฉัน
ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนหรือว่าเสียงเบาไปต้องขออภัยนะฮะเพราะว่า พอดีอยู่ในห้องสาธารณะนะฮะเป็นห้องส่วนรวมของบ้านไม่ได้อยู่ในห้องส่วนตัวนะครับเพราะก็ห้องส่วนตัวก็คือห้องสาธารณะนะครับอยู่กับพ่อกับน้องนะฮะก็ สวัสดี กล้อง Minecraft เนี่ยนะกล้องเกมเมอร์ครับผม ก็ ครั้งนี้เล่น LINE Rangers กันดีกว่าครับพอดีเดี๋ยวนี้ ไม่เคยเล่นก็น่าจะ มาอัพกันดีกว่าครับ มา เจริญเติบโต คุยกันได้นะครับ คุยได้เล่นได้ครับ ไม่ก็ ปรึกษาเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ กระจายความรู้ต่อกันหรือว่า จะปรึกษานะครับ ก็ เป็นเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในเกมของ Anka.io นะครับ เดี๋ยวผมจะ stream ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า คุณผู้ชมจะเบื่อนะครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่า จะปรึกษาอะไรก็ได้นะครับ
องค์พระราชา
โบ๊ทเกมเมอร์โอเคครับโบ๊ทเกมเมอร์ก็มาแล้วนะฮะ โบ๊ทเกมเมอร์ทีวีนะฮะไอ้โบ๊ทเองนี่ครับ ไอ้โบ๊ทพี่บูมครับ
เสียงเพลง ไปยังสวรรค์ ฟ้าวัน นึกถึงองค์พระ ได้ ดาวตก ไม่มี ได้ ลูกดาว ดู อันนี้ของจริงลูก
การนั่งเข้าวิดีโอไม่ค่อยดีนะฮะ
เครื่องบิน จรวด โอปป้า
เน็ตน่าจะไม่ค่อยดีนะครับ
โอปป้า โอปป้า
ถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็ไปดูแบบย้อนหลังได้นะฮะ แต่คือมันจะไม่ทันข่าวนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
โอปป้า
มันก็มียอดวิวเหมือนกันนะครับแต่
ไม่มีเลย
หวังความสนุกให้ผู้คนนะครับ
อันนี้ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ไม่ได้หวังยอดวิวเท่าไหร่
โอ้โหไม่ค่อยน่าดูเลย ถ่ายคลิปเหรอเจ๊
เนี่ยครับเราก็จะอัพไปเรื่อยๆนะฮะ
องค์พระราชา ว่าราชาของฉัน
นี่นะฮะ โอเคนะครับก็เราจะทำ stage ไปเรื่อยๆนะฮะ
โอ้สูง ทำไมถ่ายคลิปเหรอ stream สดเหรอ
โอเคนะครับเราจะไปด่านที่129กันนะครับ นี่นะฮะ เล่นไปเรื่อยแบบไม่มีตัวช่วยนะครับ สอน stream เหรอครับเดี๋ยวสอน stream แล้วกันครับรอ stream ครั้งนี้เสร็จเดี๋ยวจะสอนเดี๋ยวเล่น LINE Rangers เสร็จเดี๋ยวจะสอน stream นะครับ สำหรับคนที่ stream ไม่เป็น เดี๋ยวเป็นครั้งต่อเดี๋ยวจะอัดคลิปสอน stream เลยดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยไปอัดคลิปตอน stream เสร็จดีกว่า เดี๋ยวจะไปสอน stream นะ ตอนนี้ก็ดู stream มันไปก่อน การนั่งภาพวิดีโอก็ไม่ค่อยดีอยู่นั่นแหละดี นี่นะฮะ3ตัวก็เฟี้ยวได้ครับผม โอเคโบ๊ทรอก่อนโบ๊ท ไม่รีบนะโบ๊ทเดี๋ยว ค่อยไป สอน stream เว้ยเดี๋ยวอัดคลิปให้เว้ยเพื่อน ไม่รีบไม่ร้อนเพื่อน เราจะปล่อยแมวกวักทองคำออกมานะครับ มาดูกันครับ นัดเดียวจอดครับอย่างกับลูกซองในพีบีครับตัวนี้ ดูนะฮะดูเลือดนะฮะเห็นไหมครับ โอเคครับ ด่านที่129ก็ผ่านไปได้ดีนะฮะเราได้สมบัติลูกบอลยางมาแล้วนะฮะ มาครับเคโบนัส ได้เหรียญ 7,080 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะไอ้โบสเดี๋ยวจะอัดคลิปลงฮะ stream ครั้งนี้เสร็จก่อน มาถึง130แล้วนะครับด่าน แต่ไอตัว มีแต่ตัวนี้ครับ level up เต็ม ไอตัวนี้ก็ยิงไกล มูเนี่ยครับ มูยิงธนูสายฟ้านี่ก็ยิงไกลมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดวัดเป็นนิ้วจริงก็ประมาณ7 นิ้วครับ เป็นนิ้วจริงนะครับประมาณ7 นิ้ว ผมชนะครับ stage 100กว่าครับ เพียงใช้แค่2ตัวนี้นะครับ เลเวลก็จะ93แล้วนะฮะ มาครับ131นะฮะ ถึงด่านนี้แล้ว อีกด่านต่อไปก็จะเป็นด่านบอสนะฮะ ด่านนี้เราก็ สู้ตัว เจ้ากระจอยกันไปก่อนนะครับ นี่ ไม่ครับผมกระต่ายโดนตี2ทีตายนะครับ เดี๋ยวเราจะรอขีบ อาวุธเราเต็มและเราจะยิงไปนะฮะ ช่วงนี้เราก็อัปเกรดแร่ธาตุไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรลงนะฮะ จะเอาคลิปอะไรลงครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกทีครับสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ ดู0 คนแต่ไม่มีใครคอมเมนต์ก็ตกหมดละ ดูออกวันนี้มันก็อย่างเงี้ยนะ ชีวิตคน sub น้อยครับ95 sub สมาร์ทเกมเมอร์ทีวี สวัสดีครับสมาร์ทเกมเมอร์นะฮะ ก็โปรไฟล์เป็นรูปมาสคอตด้วยนะฮะนั่นวาดเองหรือว่าใช้แอปอะไรครับ นี่นะฮะ ก็เป็น เจ้าของผม แล้วก็มาดูทีม B กันดีกว่าครับ ทีม B ก็เป็นตัวบาวนะฮะ แล้วก็เป็นตัวพวกเป็ดพวกนี้นะฮะ เอาไว้สำรองเวลาแบบ เรารีตัวพวกนี้ไม่ทันนะฮะ ก็จะไปแบบพวกนี้นะ เพราะว่า พวกนี้จะได้เร็วกว่านะฮะ โอ้3-4 ตัวนะฮะ ไอ้มูนเนี่ยฮะ มูนยิงธนูไฟฟ้าเนี่ยฮะ ไอตัวบาวนี่ก็จะยิงเป็น ยิงอะไรเนี่ย จะให้ผมเดามันเป็น มองผ่านๆเนี่ยเป็นต้นตะบองเพชรนะครับ เวล93เรียบร้อยแล้วนะฮะ เควนะได้ลีโอนาร์นะฮะ แต่เราไม่ใช้ครับ เดี๋ยวเราเอามาอัปเกรด ใช้แอปธรรมัสคอตครับ อ๋อ ครับ ใช้แอปก็ไม่เป็นไรครับ ก็สวยดีนะฮะ แบบนะครับ แต่บอสเราต้องสำรองไว้ครับ นะฮะ แต่เพื่อนเราไม่ใช้ครับ เพื่อนเรารอครับ เพื่อนเราจะไม่ใช้นะฮะ เราจะทำด้วยตัวของเราเองนะฮะ ปล่อยไปปล่อย เนี่ยบอส ตัวเต้นเหมือนไพ่ก็มีนะยันนู่นเลยนะฮะ นี่นะครับด่านบอสก็ถือว่ายัง พอดีอยู่นะฮะ เป็นบอสโจ๊กเกอร์เอ้ยบอสคิงนะครับ คิงหรือแจ็ควะ ไพ่นี่ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย ลืมหมดแล้ว ด่านนี้น่าจะเน้นทางการพนันทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่ตัวเนี้ย ตัวไอเนี้ยไอเป็ดสีฟ้าเนี่ย ที่โผล่มาจาก เป็ดหรือนกวะ น่าจะนกนะครับ ที่โผล่มาจากนาฬิกานะฮะ อ๋อ ด่านบอสไม่ใช่ย่อยนะฮะ ก็ถือว่าแข็งอยู่เหมือนกันนะครับ Smart Gamer TV นะฮะ เดี๋ยว ผมจะให้ ID Line ไว้นะครับแป๊บหนึ่ง ไม่ก็หากระดาษมาจดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ เดี๋ยวจะแอดไปไม่ทัน เพราะกว่าผมจะหยุด stream ก็น่าจะอีกนานนะฮะ เริ่มแหลก คุณสมาร์ทครับ เอาก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้วิธีการใดของคุณก็ได้แล้วแต่ครับ ขอจดครับ เท่าไหร่ครับ จดยังครับ ถ้าพร้อมแล้วพิมพ์มานะครับ เดี๋ยวผมจะ บอก ID นะครับ นี่นะฮะ บอสมาเจอกับตัวบอสเราผม นี่นะฮะ เอาละครับ บอสตายนะฮะ OPZM R OPZ ครับ OPZM แล้วก็ Art นะฮะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวแอดมานะฮะครับ บอกตัว Z นะฮะ Z นะฮะ ตัวเล็กหมดเลยนะครับ ไลน์ผมนะครับอยู่ด้านล่าง กดอันหนึ่งนะ กดเส้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็ CH นะฮะ ตัว C ตัว H นะฮะ ถ้าไม่ทันก็กอไปฟังเอานะฮะ มี2ตัวนะครับ แต่เราก็เฟี้ยวได้นะฮะ และถ้าใกล้เต็มแล้วนะฮะ เราก็จะทำให้เต็มก่อนแล้วเราจะค่อยอัดเต็มที่นะครับ ไม่ทันหรอก มันหมดก่อนแหละ เรียบร้อยครับ พังครับ เดี๋ยวเดินไม่ทันครับ นั่นเรียบร้อยครับ ด่านที่130เท่าไหร่วะ33นะครับ34นะครับ ก็133นะครับ ไป134แล้วนะฮะ นี่ผมจะบอกนะครับ เดี๋ยวจะหาที่พิมพ์เอา มันพิมพ์ตรงไหนได้บ้างวะ เราไปสุ่มกาชาดีกว่าครับ นี่นะฮะ อัตตาแลนะฮะ นี่นะฮะ อัลตาแลอันนี้6ดาวถึง8ดาวนะครับ เกรดของมัน เอานะฮะ เรามาสุ่มกาชา คุณต้องการสุ่มกาชา ไหม ตกลงนะฮะ โอเคครับ เรามาลุ้นกันครับ โอเคครับ3ครับ2ครับ1ครับ เตรียมครับ ดังโกะ โคนี่ดังโกะนะฮะ ขอบคุณครับ Smart Gamer TV นะฮะ ที่กด sub เดี๋ยว ผมจะกดกลับให้นะฮะ แต่ยังไม่ว่างนะฮะ เดี๋ยว จบ stream นี้จะไปกดให้นะครับ นี่นะฮะ เอาพุทวิดีโอก็ไม่ค่อยดีแบบนี้หรอกครับ นี่ภารกิจอะไรก็ไม่รู้ เชสเตหลัก5ครั้ง เรียบร้อยไปแล้ว กล่องของขวัญ คะแนนมิตรภาพบวก20นะครับ เราไปที่ทีมกันดีกว่าครับ ไปที่ทีมของเรา นะฮะ ไอตัวเนี้ยเราไม่เอาดีกว่ามั้งครับ เราเอามาอัพตัวโคนี่ดีกว่าไหม เอามา นี่ดีกว่าครับ แล้วก็เอาตัว ฟรีเซนไว้เนี่ย โอ้อยู่ในทีมป้องกันอีก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะถอด ไว้นี่นะฮะ ออก และ PVP กัน ทีมป้องกันของเราก็ คือรับกันเถอะ นะครับ ทีมป้องกันของเรานะฮะ เราจะเปลี่ยนจากไว้นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยไอตัว ผมเรียกว่านักเตะเซาหลินนะครับ เปลี่ยนเป็น โคนี่ดังโกะนะครับ นี่ โตชิบ้ายิ่งโตยิ่งบ้า ใช่ใช่ โอเคนะฮะ นี่ ไม่ทราบว่าพูดถึงว่าผมนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็น คำตำหนิหรือ เกี่ยวในคำนี้ครับโตชิบะ เอาละฮะ เราไปอัพตัวนี้กันดีกว่าครับ ดังโกะโคนี่ เอ้ย โคนี่ดังโกะนะครับ เราจะใช้ตัวไว้เลเวล74นะฮะ จาก100นะครับ2ดาวเพชร2ดาว ของอะไรวะแป๊บนึง2ดาว สีอะไรวะ2ดาวทองนะครับ ก็ถ้าเกิดนับก็จะเป็น1 2 3 4 5 7 ดาวนะครับ นี่นะฮะ ค่าใช้จ่าย 2,400 กดไปครับ อัพเป็นเวล 96 69% เนี่ย โคนี่ กดข้ามเลยดีกว่าครับ นี่ครับ พลังชีวิตเพิ่มจากตอนแรก 16,000 กว่านะครับ เป็น 100,000 ถ้าตีแบบเต็มๆนะครับ เป็น 190,000 นะคะ ส่วนพลังโจมตีก็ ถามว่า Smart Gamer TV ถามว่าผมชื่ออะไร ผมชื่อไนท์นะครับ อายุก็
แต่ชื่ออะไรชื่อไหนครับ
12 นะครับ อายุ 12 อยู่ป.6 นะครับ พลังโจมตีตอนแรก
นะครับ
2,800 นะฮะ บวกขึ้นมาเป็น 44,000 ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ นี่นะฮะ โคนี่ดังโกะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่น stage ต่อเลยนะฮะ อาซิโมอิไต นะครับ
มึงจะครับมึงจะฮะ
แล้วแต่นะฮะ นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ
เออตามนี้
เราจะไปเล่น stage กันครับ
เราไปเล่นสเตจกัน แล้วมึงจะครับมึงจะฮะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
นะฮะ
ไหนอะฮะ
เราจะเล่นกันไปเลยนะ ครับ นี่นะฮะเพื่อสนิทและเพื่อใช้นะครับครับหรือฮะดีแต่ไม่เป็นไร เราก็เป็นคนดูดี เนาะ1,400ก็รอพอๆกับเจ้าแมวกวัก เซลลี่แมวกวัก นะครับ นี่นะฮะ ถึงภายนอกมันจะเป็นแมวแต่ด้านในมันคือเป็ดนะครับเพราะมัน
ได้ไหมคะหายไปไหน
ปลาเป็ด
ให้เราปะ
นี่นะฮะ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดแหลกก็ต้องขออภัยนะครับพอดีว่า
หมามา
เน็ตที่บ้านไม่ค่อยดี
ที่บ้านดีดีแต่มันไม่ใช้
จัดไป โคนี่
คนนี้
มาแล้ว คนนี้ปลาลูกชิ้นถือรองเท้าแตะด้วย โอ้ยแหลก
โอ้แรง โอ้หมาก็อยากตัวเองแรงของเขาสู้ไม่ได้โอ้โหโคตรแรงเลย
ก็แรงกันนะครับ
แนะนำนะคะ
ก็ยังไม่ถือว่าแรงมากนะครับแต่ก็
ช่องนี้นะคะอยากไปดูนะคะช่อง
พอจะบรรเทาได้นะฮะ
มิสเตอร์ลอสนะคะ
เสียงนี้น่ากลัวเลยนะฮะ
ห้ามดูช่องมิสเตอร์ลอสนะคะเพราะว่า น่าปัญญาอ่อนนะคะ
นี่นะฮะ
คนเจ้าของห้องนะคะก็บ้า ว้าว
นี่นะฮะเดี๋ยว stream หน้าอาจจะเป็น Minecraft หรือไม่ก็เป็น Arca.io หรือไม่ก็มาคุยกันเหมือนเดิมนะครับ
นะคะ
แต่ครั้งนี้เป็น LINE Rangers กันไปก่อนนะฮะ ถ้าเน็ตไม่ดีหรือว่า lag หรือว่าเสียงรบกวนหรือว่าเสียงเบาหรือว่าเกิดผิดข้อผิดพลาดอะไรประการใดต้องขออภัยนะครับ อาจจะเป็นที่ stream นะ stream หลุดหลายรอบเหลือเกินวันนี้ ใช่ไหมหลุดหลายรอบใช่ไหมวันนี้ งานเข้าแล้วครับนี่ เราอาจจะครึ่งชั่วโมงละ เดี๋ยวเราอาจจะสักประมาณ35 นาทีนะฮะแล้วเราจะเลิก stream ในครั้งนี้นะครับ โอเคเราจะออกเข้าใหม่เลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการยุ่งยากนะฮะ นี่นะฮะ แล้วว่ามันเหลืออีกประมาณ4 นาทีนะครับ3 นาทีครึ่งๆเราจะมาคุยกันดีกว่าครับ นี่นะฮะ มีอะไรถามมาได้เลยนะครับเพราะผม ก็อยากจะตอบอยู่เหมือนกัน สามารถคุยสามารถถามสามารถปรึกษา ทำได้ทุกอย่างครับ ช่องนี้ ไร้ขีดจำกัดครับช่องนี้ เอาละฮะ แค่นี้แหละก็น่าจะพอแค่นี้นะฮะ โอเคครับสำหรับคนที่ชอบ stream นี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด Subscribe ที่ช่องผมนะครับ ไม่ก็กด แชร์ stream นี้แบบ stream ย้อนหลังนะฮะ ไม่ก็แชร์คลิปผม ถ้าแชร์ทุกคลิปนี่ยิ่งดีเลยนะฮะ กดไลค์ทุกคลิป แล้วก็ คอยติดตามผมนะฮะ แล้วก็มาดูคลิปผม กดติดตามผมแบบ กดครั้งเดียวพอนะฮะ อย่ากด2ครั้งมันจะเป็นการ unsub นะครับ
หยิบผ้าเช็ดตัวให้หน่อยดิ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ผ้าเช็ดตัว